สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะสำหรับในงวดของในวันพุธสวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับวันที่14นะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับในวันแห่งความรักนะครับวันนี้รักหวยลาวนะครับชอบหวยลาวมักหวยลาวรักหวยลาวนะครับวันที่14นะยังไงก็ขอให้โชคดีกับหวยลาวพัฒนาแล้วกันนะครับในงวดที่แล้วก็มีสูตรที่เข้าก็มีในชุดสรุปก็นะครับผมเน้นๆให้1ตัวเดียวนะใครที่เป็นแฟน FC ตัวยงก็จะได้ในชุดเน้นๆไปนะฮะ159เลขเด่นมา2ตัวเลยบางท่านก็นำเลขเด่นนี่แหละไปจับนะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนี่ยผมให้ไป คงไม่มีใครซื้อไปหมดหรอกนะครับเนาะเลือกเอาตัวเด่นนะครับเนาะอย่างเช่นเนี่ยผมฟันให้1เนี่ยก็จับเอาในตัวไหนที่มันมี1บ้างนะครับใครชอบ5เนี่ยก็ซื้อเอา5 6คู่เนี้ย ไม่มีใครไปซื้อหมดนี้หรอกไม่คุ้มหรอกนะครับใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นถ้าผมรู้ว่ามันจะออกตัวไหนผมให้ไปแล้วนะครับตัวเดียวเลยเนาะแม่นบ่ครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งมาดูในงวดนี้เลยนะครับในแต่ละสูตรแต่ละสูตรนะครับ ก็ในงวดที่แล้วก็เข้าไปในสูตรนี้เนาะ สลับกันเข้าเนาะสูตรนี้เข้า มาหลุด แต่ว่าที่เราหลุดทั้ง2สูตรแล้วก็กลับมาเข้านะครับเนาะก็ขอให้วันที่14นะครับขอให้เข้าแล้วกันนะครับ14มาดูกันนะครับตั้งแต่ในสูตรเลขวิ่งเลยนะครับสูตรเลขวิ่งก็ให้ไปในที่ใน7นะครับ ให้ไปในที่ใน7เนาะเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ เดี๋ยว เอามันคุมเนาะกระดาษ7นะครับเลขวิ่งตัวเดียวส่วนในจับคู่สูตรแรกก็จะเป็นในสูตร21นะฮะ สูตร21สูตร21แล้วก็สูตร21สูตร21 2ตัวสูตร21ในงวดที่แล้วหลุดเนาะ ในงวดนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันหลัก10สูงกับ1หลักหน่วยเป็น1 2 3 4นะครับก็จับคู่ก็จะได้ในที่ใน0 1 0 2 0 3 0 4 1 1 1 2 1 3แล้วก็1 4นะฮะนี่ก็จะเป็นในที่สูตร8ชุดนะครับก็ลองดูแล้วกันนะก็ขอให้มานะครับวันที่แล้วหลุดวันนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันเนาะสูตร21ต่อไปเป็นสูตรที่เข้านะครับสูตรงวดที่แล้วเข้านะครับสูตร22นะฮะสูตร22นะ หลัก10ได้9กับ0หลักหน่วยได้0 9 8 7นะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน90 9 9 9 8 9 7 0 0 0 9 0 8 แล้วก็จะเป็นในที่ใน07นะครับ ก็จะเป็นในสูตรนะครับ2ตัว ต่อไปก็จะเป็นในสูตรนะครับ เลขวิ่งเนาะเลขวิ่งล่างนะครับสูตรเลขวิ่งล่าง ก็เข้ามาหลายงวดแล้วล่าสุด7 8 9นะครับวิ่งล่าง7 8 9นะครับ นี่ต่อไปในสูตรเลขเด่นนะครับสูตรเลขเด่นในงวดที่แล้วก็ถือว่ามา7กับ8นะครับ แมนบ่แมนบ่แมนมา7กับ5เนาะมา7กับ5นะครับ ก็ในล่าสุดเนี่ย สูตรเลข เด่น สูตรนี้ใช้หลายงวดแล้วนะครับ กระดาษจนสีมดแล้วมดอีกนะครับ หลักแสนคูณ7 8 9 7 8 9 7 7เป็น49เนาะ7 8 7 8 9 9 6 3คูณ5ก็ได้9635นะครับ9635นี่นะฮะ ก็สูตรเลขเด่นนะฮะถ้าเกิด9มาก็ซื้อ90 99 98 97นะครับเลขวิ่งมีอยู่ในเลขวิ่งล่างด้วยนะฮะ9จะมาล่างหรือเปล่านะก็นำไปจับกันนะครับในชุดนี้สูตรนี้ก็อาจจะเข้าอีกเพราะว่ามันก็เคยเข้า2งวดติดๆก็เคยมีมาอยู่เหมือนกันนะสำหรับในสูตรนี้ก็ลองดูแล้วกันถ้า9จะมาก็ติดไว้ในล่างเพราะว่ามันสูตรวิ่งล่างก็ให้9นะครับแต่ก็ไม่แน่นอนหรอกนะครับบางทีหวยออกมาแล้วอาจจะไม่มี9เลยก็ได้นะครับหรือถ้า6อาจจะ6มาหรือเปล่า6ไม่มีอยู่ในนี้หรือเป็น3ถ้า3มานะครับก็0 3 1 3ซื้อไป2คู่นี่แหละนะครับถ้าเกิด5จะมาอีกเอา5จะมาอีกอาจจะออกเลขเดิมก็ได้นะครับเนาะ3งวดติดใช่ว่าไม่เคยออกเลขเดิมนะครับ มีเคยออกเลขเดิมอยู่นะครับ3งวดติดๆเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็นในเลข30หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเนาะหวยลาวเคยออกอยู่ไม่นานหรอกนะครับเดือนก่อนๆนู้นนี่แหละนะครับไม่นานนะครับไม่ถึงปีหรอกมันออก3งวดติดๆเลยนะครับเนาะเลขเดิมนะก็อาจจะคิดอะไรไม่ออกอาจจะซื้อ1551เลขเดิมก็ได้นะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีกับในชุดสรุปกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับหลังจากที่ได้ดูสูตรก่อนหน้านี้กันไปแล้วนะครับบางท่านอาจจะชอบสูตรก่อนหน้านี้นำไปซื้อนำไปจับนะครับเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับแล้วผู้ใดว่าเลขหลายนะครับเนาะก็ไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะเอาเลือกเอาไปตามดวงกันเลยนะครับใน6คู่ที่ผมให้ไปนั่นแหละนะครับเนาะในตัวเด่นเลือกเอาในตัวเด่นนะครับเนาะไปซื้อทั้งหมดก็คงไม่ไหวหรอกนะครับเนาะผู้ใดจะไปซื้อมัดนี้นะครับแต่ผมรู้ว่าออกตัวไหนผมก็ให้คู่เดียวไปแล้วนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อนะครับเนาะ มางวดที่แล้วนี่ก็เข้านะเข้าอีกแล้วนะครับเนาะเข้าอีกแล้วนะครับก็ ที่แฟนๆ FC ตัวยงนี่ผมเน้นฟันให้1ตัวเดียวเลยนะฮะฟันเลข1ตัวเดียวนะสายรูดสายวิ่งก็ยินดีด้วยนะครับแต่งวดที่แล้วบางท่านก็นำตัวเด่นไปจับนะเพราะว่าผมให้ไปเด่น1เด่น5เด่น9นะบางท่านก็นำสลับกัน3ตัวแค่นี้นะครับเนาะนั่นแหละนะแต่มันก็ ออกเลขเดิมนะครับ แต่มันเคยออกเลขเดิม3งวดติดเคยมาอยู่นะครับไม่นานหรอกนะน่าจะเป็นที่มันออก30หรือเปล่าเนาะในรอบนั้นหรือว่ามันจะออก30เนี่ย ผู้ใดมักก็ซื้อไว้แล้วกันนะครับเนาะ30นะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ นี่แหละนะครับเนาะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ30เนาะนะครับหรือเลขไหนไม่รู้เนี่ยแต่มันไม่นานหรอกนะครับที่ว่ามันออก3งวดติดเลขเดิมเลย ผมว่า30นี่แหละนะครับ30หรือ10ไม่แน่ใจนะครับผมว่า30นี่แหละนะครับมาดูแนวทางลาวพัฒนาของในวันนี้กันเลยนะครับก็ขอให้เข้าตัวเน้นในฮะแล้วกันนะวันที่14ว้าววันวาเลนไทน์นะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขเนี่ยครับในวันวาเลนไทน์กันทุกคนทุกท่านนะขอให้มีโชคมีลาภนะครับกันในวันนี้ด้วยนะครับนะวันนี้ให้ไปนะครับในที่ใน4 5 7นะครับ4 5 7นะฮะในเด่น4เด่น5เด่น7นะก็ขอให้มาสักตัวหนึ่งหรือมา2ตัวหรือมา3ตัวก็ได้นะครับลองซื้อไปดูนะ4 5 7 3ตัวนะครับมาดูในชุดเด่นกันเลยนะครับชุดเด่นวันนี้ก็จะให้ไปนะฮะก็จะเป็นในที่ใน4 1 4 0 4 9 4 2 4 8นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน4 3นะครับหรือบางท่านคิดว่า4จะมาวันนี้ก็ซื้อไปนะครับวาเลนไทน์14 4114ก็ไม่แน่นะครับรู้สึกว่าจะไปดังหวยไทยเนาะก็อาจจะมาออกลาวก่อนก็ได้นะวันนี้นะครับ4114ก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ ในเด่นชุดเด่นอีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ใน52 53 56 51 59นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน54นะฮะ ก็บางท่านอาจจะชอบ5ก็ซื้อไปเนี่ย51ตัวเดิมเนี่ยคิดอะไรไม่ออกซื้อเลขเดิมนะครับเนาะ3งวดติดใช่ว่าไม่เคยออกเคยออกอยู่นะครับแต่ผมจำไม่ได้นะว่าเป็นเลขไหนน่าจะ30นี่แหละ นะครับต่อไปในตัวกันนะฮะให้ตัวกันไว้ก็คือ7นะฮะ7ก็จะเป็นที่ใน79 71 78 75 70แล้วก็จะเป็นในที่ใน74นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะออกเลขเดิม72ก็ได้เอ้าผู้ใดมักกะซื้อไปเด้อนะครับ72 51นี่2คู่นะซื้อเลขเดิมคิดอะไรไม่ออกซื้อเลขเดิมนะครับต่อไปนะครับใน3ตัวนี้ก็จะเป็นในที่ใน1 1 5 2 6 5 6แล้วก็8 4 0นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งใน3ตัว ก็จะเป็นที่ใน1 4 5นะครับ4 5 7เนาะแล้วก็จะเป็นที่ใน4 9 4นะครับ3ตัว3ชุดแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ3ตัวแตกเลยแล้วกันนะก็ลองติดไว้น้อยๆพอได้ดูในกันนะครับเผื่อฟุกออกมานะครับเราได้เสียดายเด้แต่ใกล้สื่อน้ำจักน้อยซะนะครับเนาะอ่ะขอให้โชคดีถูกกันทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะสำหรับในแนวทางของในวันนี้นะครับอ่ะก็ลองตามดูเนาะเลขทูบนะครับจุดในงวดที่แล้วไม่ออกนะครับเนาะ ก็เผื่อจะออกในงวดนี้นะครับ ก็จะเป็นในที่ใน919นะครับ เลขทูบเนาะเผื่อท่านไหนชอบนะครับก็นำไปซื้อแล้วกัน9 1 9 9 1 6 6 6 9 9 9 9ออกดูด้วยครับเนาะแต่มันไม่ใช่วันพระหรอกไม่น่าจะเบิ้ลหรอกมั้งเนาะวันนี้ใครชอบเลขทูบก็นำไปซื้อนำไปจับแล้วกันนะงวดที่แล้วขอไปไม่ออกนะครับเนาะก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะฮะหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับหรือวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ